สวัสดีครับ คลิปนี้จะขออนุญาตมานำเสนอรถยนต์ Honda Jazz GD เป็น Minor Change ปี 2006 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมเป็น Jazz GE คันนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์รหัส L15 VTEC สาว Honda ก็จะรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็น Honda เนี่ยก็ต้องเครื่องยนต์ VTEC เท่านั้น ส่วนระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ข้อดีของเกียร์ CVT เนี่ยก็คือเวลาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยมันจะให้ความนุ่มนวลต่อเนื่อง ไม่ได้รู้สึกกระโชกโฮกฮากในจังหวะที่เกียร์มันเปลี่ยนนะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยของคันนี้เนี่ยก็จะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเบรก ABS ดิสเบรก 4 ล้อ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 15 นะครับ ส่วนออปชั่นภายในก็จะมีกระจกไฟฟ้า central lock พิเศษเพิ่มมาก็คือตัวนี้เป็นตัวท็อปเนี่ยกระจกมองข้างจะมีไฟเลี้ยว แล้วสามารถสั่งพับได้ ส่วนภายในเบาะหลังเนี่ยสามารถพับเรียบได้นะครับ พับพนักพิงเรียบได้ทำให้สามารถขนสัมภาระใหญ่ ๆ ได้ จึงทำให้มันเป็นที่นิยมมากในช่วงที่ออกมาในยุคแรกๆนะครับของรถแฮชแบ็ก5ประตู เป็นรถที่คันไม่ใหญ่ไม่เล็ก ผู้ชายขับได้ ผู้หญิงขับดี สีสันคันนี้สวยงามเต็มคันนะครับ ก็ถ้าสนใจสามารถมาดูรถได้ที่รถบ้านแสนสุข ตั้งอยู่ที่บางแสนชลบุรี จะสอบถามเส้นทางสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรกันมาครับ 0896878976 สำหรับสนนราคาคันนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่ 189,000 บาท เหมือนเดิมครับ ถ้าลูกค้ามีเครดิตดี สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ เรามีไฟแนนซ์ให้ ยอดจัดอยู่ที่ 180,000 บาท แต่ลูกค้าจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการจัดโอน แล้วก็ค่าประกันนะครับ ในรายละเอียดตรงนั้นเนี่ยถ้ามาดูแล้วชอบเนี่ยสามารถคุยกันได้ จะให้ลดหย่อนอะไรตรงไหนยังไงก็คุยกันนะครับ ถ้าชอบไม่มีปัญหาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่รับชมกัน สวัสดีครับ